อ้าวค่ะพี่น้องหลังจากที่แม่ครัวไปวัดกลับมาแล้ว นัดกันมาตามนัดกับคนละหานทรายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คนละหานทราย คลิปที่ผ่านมาเพิ่นฟันลางให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะ สิบล่างหกเจ็ดแปดเก้าหน่วยล่างเจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าเด่นคือเจ็ดกับแปด มาที อ่า ล่างเนาะพี่น้องเนาะอ่ะติดเจ็ดติดแปดเอาไว้สำหรับคนละหานทราย มาเบิ่งชุดบนของเพิ่นบัดนี้ นี่คือชุดบนงวดที่ผ่านมา นี่คือชุดบนงวดที่ผ่านมา เข้าทั้งสามตัวเลยพี่น้อง เลขติดบน หนึ่งสาม หนึ่งสามสี่ห้าหกเลขติดบนเขาลักลอย เลขติดบนเขาเก่ากับศูนย์มานำกัน หน่วยแม่นแม่นหน่วยแม่นแม่นของเพิ่นหลุดพลาดลักสีไป งวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะคุยกันกับคนละหานทรายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันที่มาตามนัดชุดบนเนาะ
ครับผม
มิถุนายน หกแปด คนละ คนละหาร นอนหนู
รอเรื่องสระอาเด้อ
ค่ะ มันสิเขียนบ่ถืออีกแล้วเนาะตี
<laughs>
อ่าโอ้โอ้ อ่า โอเคค่ะเรียบร้อย
ครับ เอาเลยเนาะหลักสิบเลยเนาะ
สิบบนเนาะ
ครับผม
โอเคค่ะ
เก้าศูนย์หนึ่งสองห้าครับ
เก้าศูนย์ หนึ่ง สองค่ะ หน่วยบน
เก้าศูนย์หนึ่งสองห้านะครับ
ห้าบ่
ครับ
อ่าเก้าศูนย์หนึ่งสองห้าโอเคค่ะ
ต่อไปรับหน่วยครับ
ค่ะ หลักหน่วยค่ะ
ครับ สองสามสี่ครับ
สองสามสี่บ่
ครับสามตัว
สอง สาม สี่ค่ะ
ครับ
อ่ะ
เลขติดครับ
รอบนี้มีสามตัวบ่
ครับ จะเอาจะเอาหนึ่งกับห้าก็เอาไว้ด้วยมันก็จะหลายโพดเลยตัดหนึ่งกับห้าออก
ค่ะติดบนค่ะ
เอาไว้สองสามสี่ครับ เอาต่อไปเลขติดครับ
ค่ะ
ศูนย์ หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ครับ สองตัวแค่นั้นแหละ
เอา
อาจจะจะให้ชุดที่สองอีกก็มันจะเป็นสามหกเจ็ดน่ะเดี๋ยวเขาจะคอมเมนต์ว่าอีกหลายตัวเกือบถึงสิบตัวแล้วเนาะเขาว่า
เอาเฮาก็เป็นเลขจับเนาะ
ครับ
ค่ะ อ่ามีจับคู่บ่ค่ะนี่
มีจับคู่ครับ
บ่
ครับเอา จับคู่เด้อทีนี้
ค่ะ
เก้าสองเก้าสามเก้าสี่
เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ค่ะ
ครับที่นี่ก็ ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่
ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ค่ะ
หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่
หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ค่ะ
สองสองสองสามสองสี่
สองสองสองสาม สองสี่ ค่ะ
ห้าสองห้าสามห้าสี่
ห้าสอง ห้าสาม ห้า สี่ อันนี้อันนี้เป็นเลขไม่กลับตัวเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อ
มันส่วนส่วนมากมันไม่ไม่ค่อยทับตัวหรอกมันจะออกตรงๆเลยส่วนมากนะ
ค่ะ
นานๆจะกลับหนึ่งทีมันจะกลับหนึ่งครั้งแล้วก็จะกระโดดลงล่างไปบนหนึ่งครั้งอย่างนี้นะ
ค่ะ
อาทีนี้ผมจะวงให้สี่คู่เด้อตัวฟัน
ตัวฟันสี่คู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ศูนย์สองศูนย์สาม
ศูนย์สองศูนย์สาม
หนึ่งสองหนึ่งสามครับ
หนึ่งสองหนึ่งสาม
ครับ
อันนี้คือชุดเน้นเนาะ
ครับผม
ชุดสำหรับคนงบน้อย
ครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะอ่ะ
ก็แต่ก็ถ้าจะเล่นทั้งหมดนะก็คือจะเล่นแบบตรงๆเลยก็คือ ไอ้ตัวเราฟันเนี่ยก็ห้าสิบห้าสิบไอ้ตัวที่เรา เขาลองนั่นก็ สิบบาทสิบบาทอย่างนี้นะ
ค่ะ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 ได้ค่ะได้
ครับเอ๊ะ
ค่ะ เป็นเป็นเป็นจักชุด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบห้าชุดตรงเนาะ
คือ ครับผม
อ่ะสิบห้าชุดตรงของคนละหานทรายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ชุดบนงวดก่อนเพิ่นกับบ่ได้จับให้แต่ว่าออกเขาเขา เลขติดบนนี่มาทั้งสามตัวเลยเด้อพี่น้อง ศูนย์เอ้ยสามศูนย์เก้ามาเต็มเลยพี่น้องนี่มาเต็มเลย เลขติดบนนี่ถือว่าแม่นมากเลย เอา สำหรับงวดนี้ของคนละหานทรายเด้อค่ะพี่น้องเด้อสิบบนเก้าศูนย์หนึ่งสองห้าหน่วยบน สองสามสี่ติดบนศูนย์กับหนึ่ง จับคู่มีเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่สองสองสองสามสองสี่ ห้าสองห้าสามห้าสี่อันนี้เป็น สิบห้าชุดตรงของคนละหานทรายเนาะ อ่ะโอเคนะขอบคุณมากค่ะคนละหานทราย
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็บ่ได้จับคู่ให้ แต่ว่าหลักสิบเพิ่นหลุด บาดนี้มาเข้าที่หน่วย หน่วยของเพิ่นนี่คือสองสามสี่ รอบก่อนคือศูนย์เจ็ดแปดเก้ามาเข้าที่เก้าอยู่เด้หลักหน่วยจับตามองหลักหน่วยเพิ่นไว้เด้อ จับตามองหลักหน่วยเพิ่นไว้บาดนี้เลขติดบน มีศูนย์กับหนึ่ง รอบ รอบที่ผ่านมาแปดเก้าศูนย์ อีกสูตรหนึ่งหนึ่งสองสามห้าศูนย์ อันนี้เป็นเลขติดบนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดตัวเข้าสามตัวเลขติดบน รอบนี้เลขติดบนเพิ่นมีศูนย์กับหนึ่งแค่สองตัว เนาะพี่น้องเนาะ เอา แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องเพิ่นวงกลมให้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สามสำหรับคนงบน้อยจัดตัวที่วงกลมเนาะค่ะพี่น้องไผมักชุดเต็มจัดเข้าไปเลยค่ะ อ่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจให้แม่ครัวในเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พอกันคลิปหน้าเอาได้ข่าวของเซียนปลาติ้วชุดบนละเด้อพี่น้อง ได้ข่าวของเซียนปลาติ้วชุดบน อ่ะเพิ่นสิลงให้มืออื่นค่ะพี่น้องแล้วก็เซียนหมวกเหล็ก สิฟันล่าสุดคือมืออื่นคือกัน เซียนหมวกเหล็กสิฟันให้ล่าสุดมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อ จัดให้คู่เดียวแข็งๆว่าสั่นเพิ่น เพิ่นไล่มาเว้ากับแม่ครัว สำหรับเซียนหมวกเหล็ก แล้วก็เซียนปลาติ๋วก็สิเป็นมืออื่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขของแต่ละอาจารย์ก็อย่าลืมว่าเป็นแค่แนวทาง เป็นหวยคำนวณสุดสูตรไม่ใช่เลขฝัน เลขบวกลบคูณหารเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะแคปหน้าจอ พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจให้แม่ครัวในเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ